กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนำเด้อเนาะ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดเข้ามารายการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมือง LAOS เมืองไทยและก็หลายๆประเทศในอาเซียนเหล่านี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวลุยมีเรื่องราวของคนไทยจะมานำเสนอให้บรรดาท่านได้รับฟังเนาะก็คือเรื่องราวนี้บ่าวลุยได้นำเอา ความคิดเห็นมุมมองของท่านโจเลวัตกินเกสรทุกคนซึ่งว่าในคลิปที่แล้วบ่าวลุยก็เอ่ยหรือว่าเว้าชื่อของท่านผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะที่บ่าวลุยเอิ้นชื่อท่านโจเลวัตกินเกสรผิดไปทุกคนแต่ว่ามื้อนี้บ่าวลุยก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับท่านเนาะก็จึงได้นำเอาความคิดเห็นมุมมองของท่านมาแชร์ให้พี่น้องได้รับฟังอีกเทื่อนึงทุกคนซึ่งว่าท่านเองก็เป็นอดีตตำรวจมือปราบระดับประเทศเลยทุกคนโอ้ซึ่งว่าท่านเองก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามีชื่อเสียงมีความรู้มีความสามารถที่ว่าถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังโดยเฉพาะเป็นคนรุ่นใหม่ให้ได้รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกคนซึ่งคลิปวิดีโอนี้บ่ลุยก็จะได้นำเอาเรื่องราวหรือว่าความคิดเห็นมุมมองของท่านที่มีต่อแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นได้แสดงความคิดเห็นแล้วเราจะไปรับฟังเบิ่งว่าเพิ่นจะเว้าถึงเรื่องราวใดๆอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะ
อย่าไปสนใจครับมันก็จะมีคนออกมา ว่าท่านบ้างอะไรบ้างท่านทำดีแล้วแม่ทัพภาคสองแม่ทัพ ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือท่านทำดีแล้วครับท่านทำดีแล้ว นะครับ ทำแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับทำแบบนี้ต่อไป เตียบันใช่ครับใช่ครับเป็นรัฐมนตรีกลาโหมครับแต่ว่าเขาไม่ได้หัวรุนแรงแบบคุณเซนกับคุณมาเน็ตนะฮะ เป็นการแบ่งอำนาจกัน แบ่งอำนาจกันเอาเท่าที่ผมรู้ก็แล้วกันนะ หมายความว่าคุณเซนเนี่ยเขามีเพื่อนร่วมรบอยู่สามคน คือท่านเตียบันอีกคนชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับที่เขาให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจนะนะครับ อ่านี้เขาร่วมรบกันมานะครับร่วมรบกันมานะครับ กำจัดเขมรแดงนะครับร่วมกับเวียดนามกำจัดเขมรแดง แล้วเขาก็ แบ่งอำนาจกันขึ้นเป็นใหญ่นะครับ ไอ้คนอีกคนที่ฮุนเซนไม่ไม่ไว้ใจคือเพื่อนที่เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ผมทราบ ว่าเขาต้องเอาลูก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับลูกฮุนเซนนี่มาแต่งกันนะเพราะกลัวจะ กลัวจะยึดอำนาจกันนะครับ อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ผมรู้ สมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันนี่ยังไงไม่รู้นะครับปัจจุบันนี่ยังไงไม่รู้นะครับ แต่เขาใกล้จะหมดอำนาจเลยไงเขามีอำนาจมายาวนานเขาพยายามจะสืบอำนาจให้ลูกชายเขา นะครับ จะถ่ายทอดอำนาจให้ลูกชายขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกลูกชายขึ้นมาเป็นนายกนะครับ มันก็ต้องหาเหตุหาเรื่องหาประเด็นสร้างกระแส เพื่อจะให้ ชาวกัมพูชามองเขาเป็นพระเอกนะครับแต่เที่ยวนี้ สื่อมวลชนไทยเนี่ยนะครับ ช่วยกันออกมาตีโหม นะครับตีโหมจนกระทั่งชาว กัมพูชาเขาเริ่มมีความรู้เริ่มเปิดหูเปิดตา เริ่มเปิดหูเปิดตาแล้วนะครับ แม่งก็เลยตัดเน็ตนะ ปิดหูปิดตาประชาชนไม่ให้รับรู้อะไรนะครับไม่ให้รับรู้อะไรเดี๋ยวจะรู้มากไปแล้วจะพากันเกลียดฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไปใหญ่นะครับ เรายังไม่ได้ประกาศตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟ ปิดด่านสนิทเลย นะครับมันโวยวายทั้งนั้นนั่นคือสิ่งที่มันกลัวสิ่งที่ฮุนเซนกลัวนะครับ ไม่ไม่ไม่เสียดินแดนลูกอย่างไงเราก็ไม่เสียดินแดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทหารนะครับ ทหาร คือถึงแม้ท่านแม่ทัพภาคสองคนนี้จะเกษียณไปอีกนี่มิถุนากรกฎาสิงหาอีกสามเดือนท่านเกษียณไปนี่นะครับ ก็จะมีคนขึ้นมาทำหน้าที่ใหม่นะครับ เวลาจะคัดเลือกใครขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองที่จะต้องรับผิดชอบที่มัน ต้องเฝ้าระวังพิเศษจ้องจะรบกันเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ จะเป็นคนคัดเลือกจะเป็นคนคัดเลือกคนที่มีฝีมือนะครับ นะครับอาจจะเป็นพลตรีนัทก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นท่านอื่นซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าเขาจัดลำดับอาวุโสหรือว่าใครนะครับ ใครจะขึ้นมาเป็นใครขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองก็จะต้องแนวเดียวกันกับท่านแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันนี่แหละครับ นะครับไปอ่อนแอไม่ได้เลยนะครับ ไปอ่อนแอไม่ได้เลย อ่อนแอนี่ประชาชนอยู่ข้างหลังนี่จะไม่ไม่ไม่ร่วมสนับสนุนนะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาต้องเอาสายนักรบขึ้นมา ดูแลเป็นแม่ทัพภาคที่สองแทนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแต่จะเป็นใครอะไรอย่างไงเนี่ยเดือนสิงหาก็รู้แล้วครับ เดือนสิงหาก็รู้แล้วนะฮะ แม่ทัพภาคที่สองนี่เขาคัดแจ๋วๆมางั้นครับ ตั้งแต่ พี่เยิ้ม นะครับ พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครนี่ก็โอ้โหนั่นนักรบตัวจริงเลยนะครับท่านพลเอกสุริยจรานนท์ก็เคยเป็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับพลเอกอาทิตย์กำลังเอกอย่างเงี้ยนะครับแม่ทัพภาคที่สองครับ ต้องเรียกว่าตัวจ้าบเลยนะครับต้องรบเก่ง ต้องรบเก่งนะครับเพราะเขมรมันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะคนจะเป็นแม่ทัพภาคที่สองนี่ ต้องต้องแจ๋ว ต้องแจ๋วครับต้องแจ๋ว นะครับ ใช้คำว่าฝีมือต้องจัดจ้านต้องแจ๋วนะฮะ แม่ทัพภาคที่หนึ่งนี่ก็จะต้องจงรักภักดีเป็นที่ตั้งก่อนนะครับ แม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อ่าผมเองอย่างนี้นะ ท่านมองไหมครับ เอาสมัยก่อนเนี่ย ประเทศอังกฤษเนี่ยมีเกาะอยู่หน่อยเดียว นะครับทำไมข้ามมายึดประเทศนั้นประเทศนี้อินเดียใหญ่กว่าอังกฤษหลายเท่า ผมว่าใหญ่กว่าอังกฤษหลายเท่าประชาชนชาวอินเดียเนี่ย แต่อังกฤษมันมีอาวุธดีไง อังกฤษมันมีอาวุธดีฝรั่งเศสมีอาวุธดีนะครับถ้ามาต่อยกันเนี่ย ทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษนะผมว่าสู้ อินเดียไม่ได้สู้มาเลไม่ได้นะครับแต่ว่าเขามีอาวุธดี นะครับ เกาหลีเหนือเนี่ย มันประเทศเล็กๆแถมประชาชนยากจนนะครับ ใครยังไม่กล้ากับเกาหลีเหนือเลยเพราะว่าเขามีอาวุธดี ประเทศไทยก็แปลกครับ ประชาชนคนไทยนี่หัวดีนะ นะครับแต่ว่าทางรัฐบาลไม่ส่งเสริมให้ จัดสร้างอาวุธนะครับผมว่า ความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมเนี่ยให้ชาวบ้านเขา ผลิตอาวุธนะครับ การจะจัดจำหน่ายได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ทางราชการจะอนุญาตไม่อนุญาตอยู่แล้ว แต่ให้เขาใช้หัวคิดใช้มันสมอง นะครับจะผลิตจรวด หรือผลิต นิวเคลียร์แบบเกาหลีเหนือก็ได้แต่ต้องเสริมเสริมประชาชนคนไทยเราไม่ได้ไปเปลืองงบของทางราชการ ถ้าผมมีอำนาจผมอนุญาตครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามพกข้าวหลามกล นะครับปืนคอเหมือนกับไอ้มาดามรถถังกับอีกเจ้าหนึ่งที่ ที่อยู่ชลบุรีอ่ะเดี๋ยวชื่อบริษัทอะไรนะนั่นผลิตรถถังได้นะ ต้องสนับสนุนเอกชนครับ เพราะเขาเอาเงินส่วนตัวเขาไปวิจัยผลิตมานะครับ ยังผลิตไม่ได้ก็อย่าไปห้ามในการสั่ง ทางรัฐบาลก็อย่าไปตัดงบ ของทหารในการที่จะจัดซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์ ถ้าเราไม่มีอะไรสิ ท่านไปตัดงบตัดงบตัดงบนะครับ ฝรั่งเศสแม่นมาบีบประเทศไทยยึดเอาดินแดนไทยไปนี่มันเอาเรือรบสองลำมาปิดปากอ่าวไทยเท่านั้นแหละเราไม่มีปัญญาไปสู้มือกับเขาแล้ว นะครับ ต้องคิดว่าการมีอาวุธเข้าไว้เนี่ยและฝึกคนไว้ให้พร้อมเนี่ยคนอื่นเขาจะได้ไม่มาลุกลานเราเราก็ไม่ต้องเสียดินแดนนะครับ แต่คนไม่เคยมีประสบการณ์ก็จะ มองว่าจะซื้อมาทำไม มึงจะแดกงบกันเหรอ โอ้อย่าไปคิดอย่างนั้นครับ เราต้องเตรียมครับต้องเตรียมความพร้อมครับทั้งเครื่องบินรบนะครับ อาวุธยุทธภัณฑ์นี่ต้องพร้อมต้องพร้อมเข้าไว้ครับพร้อมแล้วเนี่ย คนอื่นก็ไม่กล้า นะครับ นี่ถ้าเราไม่มีอาวุธยุทธภัณฑ์อยู่ในมือเราเนี่ยท่านคิดว่าไอ้ไอ้เขมร มันจะไม่บุกเราเหรอมันบุกเราครับ มันบุกเราเลยครับแต่ที่มันยังไม่กล้าทำเอาทหารมายันเนี่ยเพราะมันกลัวไง นะครับเพราะมันกลัว เพราะมันกลัวครับมันกลัวว่าเราจะสวนกลับแรง นะครับ เพราะนั้นอย่าไปตัดงบทหารเขาเลยครับ นะครับ อย่าไปตัดงบทหารเขาเลยนะครับ ของเขาเนี่ยที่จริงนะถ้าเขมรมันไอ้ฮุนเซนมันไม่แดกเงินจนร่ำรวยไปคนเดียวแล้วนะมันก็พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองมันได้เพราะมันมีอำนาจมาตั้ง สามสี่สิบ ปีแล้วนะครับแต่นี่มันแดกเข้าส่วนตัวอย่างเดียวแดกเข้าตระกูลตัวเองอย่างเดียว นะครับแดกเข้าตระกูลตัวเองอย่างเดียวเลยนะครับ กองทัพมันก็เลยอ่อนแอ นะครับกองทัพอ่อนแอไอ้ของที่มีมีเนี่ยอาศัยไปขอทานเข้ามาไปขอบริจาคจาก ประเทศจีนเวลามาฝึกรบร่วมแล้วเขาไม่ได้เอากลับก็ขอผมนะครับขอผมนะครับ นะครับ ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อมาแล้วครับ จีนเขาก็ต้องมองผลประโยชน์ของประเทศจีนเป็นหลักครับ ไอ้กัมพูชามันยังมีทรัพยากรโดยเฉพาะท่าเรือ ท่าเรือเนี่ยจีนเขาก็ต้องหวัง เอากัมพูชาเป็นขี้ตีนนะครับ เป็นลูกตีนไปตั้ง ไปตั้งฐานทัพเรือตรงนั้นเพื่อถ่วงอำนาจกับทางสหรัฐอเมริกา นะครับอันนั้นเป็นเรื่องระหว่างประเทศชาวบ้านจะเข้าใจยาก นะครับ จะเข้าใจยาก ผมพูดตามภาษาชาวบ้านให้ชาวบ้านเข้าใจดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ท่านตึงเครียดไปนะครับ ไอ้ประชุม เจ บี ซี เนี่ยผมก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าไม่ต้องไปประชุมแล้วถ้าฮุนเซนตั้งธงเข้าไว้ไงตั้งธงคือมันมันเอาอย่างนี้ไอ้ฮุนมาเน็ตเป็นนายกฮุนเซนเป็น ประธานประเทศเขาเนี่ย มันตั้งธงเนี่ยระดับเจ้าหน้าที่ไปประชุมกันก็เท่านั้นแหละ นะครับ เสียเวลาผมเลยไม่รอครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าผลมันจะออกมาอย่างไรนะฮะมา มันมันก็ไม่ต้องคบกันแล้วครับถ้าเขาทำนิสัยอย่างนี้นะครับพูด เรา ตอนนี้เราช่วยเหลือกัมพูชาเยอะนะ เราช่วยเหลือกัมพูชาเยอะนะ นะครับ ถ้าเกเรคุยกันไม่รู้เรื่องมึงจะไปฟ้องศาลโลกก็ประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไปเลยครับทั้งสี่สาม สี่สี่ และตัดความช่วยเหลือ นะครับแล้วแม่จะนอน ไม่หลับนอนจุกหน้าอกเลยทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตนะครับ ก็ไม่ต้องไปญาติดีแล้วครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนอำนาจเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเขาก็มาคุยกันอะไรกัน นะครับก็คุยกันได้นะครับ มันบ้าน พื้นที่ชายแดนติดกันไงนะครับพื้นที่ชายแดนติดกันไง ธุรกิจที่ไปทำในกัมพูชาใช่ไหมผมว่าแม่นไปผลิตมาม่าขายอ่ะ คงจะไป <laughs> ผลิตมาม่าขายก็คือประชากรเขาไม่มีเงินที่จะมาซื้อ นะครับนอกจากเขาประคองชีวิตไปวันๆซื้อมาม่ายำยำกินซื้อผงชูรสกินซื้อเกลือซื้อกะปิน้ำปลากิน เหมือนบ้านเราเมื่อสมัยร้อยปีที่แล้วสภาพจะเป็นอย่างนั้นนะครับเหมือนประเทศไทยเมื่อร้อยปีที่แล้วศักยภาพการซื้อมันมันน้อยนะครับและคนที่ จะมาเดือดร้อนบ้างคือคนที่ นำสินค้าส่งออก นะครับท่านก็อย่าไปงกท่านก็รวยอยู่แล้วท่านก็มีเป็นหมื่นล้านแล้วมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านแล้วท่านจะไปงกทำไม ท่านพอเถอะเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติไม่ต้องออกมาบ่นนะครับ นะครับไม่ต้องออกมาบ่นว่าทำให้เสียเศรษฐกิจการ ค้าอะไร กลับมามองบ้านเมืองก่อนเถอะนะครับให้มัน เรื่องนี้มันจบไปก่อน นะครับให้เรื่องนี้มันจบไปก่อนนะครับไอ้เรื่องขัดแย้งกันเนี่ยมันจบไปก่อน แล้วค่อยว่ากัน ไอ้นี่บอก ผู้กำกับเมืองกาญแจ้งว่าในจังหวัดขับเกินสองร้อย มันบ้าถ้าใครตอบอย่างนั้นมันบ้าครับจะไปขับเกินสองร้อยได้ไงกฎหมายกำหนดให้เกิน ใช้ความเร็วในชุมชนเนี่ยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนอกเขตชุมชนก็ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ตำรวจเห็นว่า ถ้าถนนมันโล่งๆก็มาตกลงกันว่าเฮ้ยอนุโลมกันนะว่าถ้าเขาขับสัก ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างเงี้ย ก็อนุโลมกันแต่ไม่มีใครขับสองร้อยแล้วครับ มันไม่มีจุดไหนนะครับที่จะใช้ความเร็วเกินสองร้อยได้มันบ้าถ้าคนพูดมันบ้าครับ นะครับ มันผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายโดนแน่ครับ ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดขับประมาทหน้าหวาดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับ <laughs> เรื่องคดีที่สภ.เมืองกาญนั่น ไอ้พนักงานสอบสวนพันตำรวจตรีคนนั้นเนี่ยถ้าไปลงความเห็นว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ของคุณตาที่ขับไปข้างหน้าแล้วแล้วก็มีรถมาชนท้ายแล้วก็คุณตาเป็นฝ่ายผิดเนี่ย ผมว่า เขาใช้ดุลพินิจอย่างไรผมไม่ทราบนะแต่คดีเนี้ย ผมเห็นข่าวออกนะครับว่า ไอ้พนักงานสอบสวนคนนี้สรุปสำนวนส่งอัยการไปแล้วเอาว่าเราจะมาแก้ไขณจุดนี้ได้อย่างไรนะครับให้ญาติพี่น้องของคนตายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ ญาติพี่น้องของคนตายรีบไปพบอัยการนะครับไปร้องขอความเป็นธรรมก่อนนะครับ ไปร้องขอความเป็นธรรมก่อน อัยการเขาจะพิจารณาสำนวนนะครับจะพิจารณาพยานหลักฐานแล้วก็จะสั่งพนักงานสอบสวนให้สอบเพิ่มเติม ไปร้องแลกแหกกระเชยอย่างอื่นไม่ไม่ได้ผลแล้วครับนะครับ ให้ไป ให้ไปพบอัยการนะครับแล้วไปร้องขอความเป็นธรรมก่อนนะครับไปร้องขอความเป็นธรรมก่อนนะครับ กรณีตำรวจเนี่ยกรณีที่เกิดอุบัติเหตุมีใครเสียชีวิตส่วนใหญ่ตำรวจก็จะพยายามไกล่เกลี่ยนะครับไกล่เกลี่ยว่าให้ชดใช้ค่าทำศพเขาหน่อยเขาจะถูกจะผิดอะไร เราคนไทยด้วยกันนะครับ ใครมัน เขาเสียชีวิตไปแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่บริษัทประกันนี่จะไม่ยอมครับหัวหมอนี่บริษัทประกันนะครับบริษัทประกันของไอ้รถคันหลังแหละครับ มันกลัวจะต้องจ่ายเงินนะมันต้องจ่ายเป็นล้านบาทเลยนะครับ มันก็จะไม่ยอมนะครับก็ตั้งแง่นะครับก็จะตั้งแง่นะฮะ ไม่ได้ครับอยู่ในเลนเราก็ต้องใช้ความเร็วกว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับต้องใช้ความเร็วไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่ใช่อยู่เลนเราแล้วจะชนใครก็ได้ คนขับไปข้างหลังแล้วไปชนเขาเนี่ยนะถือว่าใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ไม่ระมัดระวังนะครับมันก็มีส่วนผิดนะครับมันก็มีส่วนผิดนะครับแต่ผมไม่รู้รายละเอียดเรื่องคดีนี้เลยนะครับ นะครับถ้าอยู่เฉยๆ รถมอเตอร์ไซค์วิ่งแถมาตัดหน้าเลย แล้วก็ไอ้คันหลังนี่ไม่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็มีร่องรอยเบรกด้วยอะไรด้วยไอ้อย่างนี้ก็ ยังถือว่ามอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายผิดนะครับ รายละเอียดผมไม่รู้นะเรื่องคดีเดี๋ยวพูดไปมันจะผิดนะนะครับ ส่วนไอ้ตำรวจที่ไปกระชากไอ้ไรเดอร์เพื่อจะจับหมวกกันน็อกเนี่ย ทำอย่างนั้นไม่ได้ครับผิดครับทำอย่างนั้นผิดครับ การจับกุมมีหลายวิธีการนะครับหนึ่งไล่ติดตามประกบนะครับแต่ไม่ใช่ไปกระชากเขาจนหัวน็อกพื้นไปอย่างนั้นนะครับ อย่างนั้นทำไม่ได้ครับ ทำไม่ถูกต้องตามหลักการนะครับวิธีการจับกุมนี่ ถ้าไม่มีอะไรกล้องวงจรปิดเยอะแยะนะครับเดี๋ยวก็ตามจับได้นะครับมันไม่ใช่ความผิดร้ายแรงอะไรนักหนาเลยนะครับ ถ้าเป็นคนร้ายยาเสพติดเป็นล้านเม็ดหรือคนร้ายก่อเหตุมาชัก อันนั้นก็ กระชากลงอย่างนั้นก็ ถือว่าพอสมควรแก่เหตุนะครับเพื่อจะทำการจับกุมให้ได้เดี๋ยวมันหนีไปนะครับตามจับลำบากแต่นี่มันแค่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่หมวกกันน็อกก็โถเอ้ย นะครับ ใช้ดุลพินิจหน่อยนะครับยุทธวิธีในการจับกุมก็ฝึกก็สอนกันแต่แม่นไม่จำนะครับ มันแรงไปลูกมันแรงไปนะครับเกิดเขา เป็นอะไร ตุยไปแล้วก็มึงจะ ติดคุกติดตารางเอานะ นะครับ ต้องดูแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ คดีคุณทูลใช่ไหมครับคดีทูลหิรัญทรัพย์นี่ผม ไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดไม่รู้เลยนะครับแต่ว่า เราเป็นคนแก่แล้วเนี่ยอย่าไปคิดว่า ผมไปไหนเนี่ยผมจะไปกินข้าวกินอะไรเนี่ยผมก็ไปสั่งซื้อแล้วมานั่งกินเจียมเนื้อเจียมตัวผมนะครับ นะครับ จะไปถามว่าเอ้ยคุณรู้จักผมเปล่า ว่าผมเป็นใครอย่างเงี้ย <laughs> ก็เราไม่ใช่พ่อเขาเขาจะต้องไปรู้จักเราเหรอ นะครับและเด็กรุ่นอายุสิบหก สิบเจ็ดนี่มันเกิดไม่ทันเราแล้วครับ ผมไปเนี่ยผมแวะปั๊มเนี่ยผมไปซื้อข้าวแกงเนี่ยผมก็จะบอกว่าเอาอันนี้อย่างนี้เอาอันนี้ครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งนะครับมาเนี่ย ส่วนใหญ่แต่ของผม เขาได้ยินเสียงผมเขาก็จำได้ครับเห็นหน้าผมเขาจำไม่ได้แต่พอเขาได้ยินเสียงผมเขาจะจำได้นะครับ และผมเหนื่อยด้วยไม่ได้กินเลยนั่งถ่ายรูปอยู่นั่นแหละนะครับนั่งถ่ายรูปอย่าเอาความยิ่งใหญ่ความ หล่อความรวยใน อดีตมาเลยนะเราแก่จะตายแล้วเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ วันหนึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะโดนต่อยบ้างหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่มันติดปากชอบเรียกเขาหนู นะครับบางคนมัน อาจจะโกรธก็ได้ผมบอกหนู เอาแกงนี้แกงนี้อย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะโกรธเราก็ได้นะครับ เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเรานะครับผมจะไปกางเต็นท์ตรงไหนนะเด็กรุ่นน้องเนี่ยผมก็จะ ขอโทษครับขออนุญาต จอดตรงนี้กางตรงนี้ได้ไหมครับ นะครับแล้วผมยกมือไหว้คนง่ายนะครับ ผมจะยกมือไหว้คนง่าย นะครับขอโทษครับมาขอโทษครับมานะครับ เราไม่รู้นะฮะ อย่าไปคิดว่าตัวเราเด่นเราดังนะครับ ไม่ได้
เอาเป็นจังได๋เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมได้รับฟังเรื่องราวของอ่าท่านโจเรวัต กินเกษรเนาะซึ่งเพิ่นก็ได้พูดถึงหรือว่าแสดงความคิดเห็น สามสี่ ปัญหาที่บ่าวหลุยได้ ยกมานำเสนอให้ท่านได้รับฟังเนาะก็คือเพิ่นก็จะเว้าถึงแม่ทัพภาคที่สองรวมทั้งปัญหาต่างๆอยู่ในประเทศกัมพูชานั่นเองทุกคนหลักนอกจากนั้นเราก็ยังได้ฟังอีกหลายๆมุมมองหลายๆความคิดเห็นที่เพิ่นได้แชร์ให้เราได้รับฟังเนาะบ่าวหลุยก็ได้ฮู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากสิ่งที่เพิ่นเว้ามาเนาะแล้วก็เป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์อีกอันนึงทุกคนบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังบ่ทันฮู้บ่ทัน เข้าใจลึกซึ้งเนาะแต่เพิ่นก็ได้เว้าได้พูดออกมาเป็นเป็นข้อความที่ว่าชัดเจนแล้วก็เฮ็ดให้เราฮู้ว่าโอ้มันเป็นจังซั่นจังซี่ทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเฮาคนรุ่นใหม่สิ่งใดบ่ฮู้เฮาก็รับฟังจากผู้ใหญ่ที่เพิ่นเว้ามาเฮารับฟังด้วยสติมีวิจารณญาณในการรับฟังรับชมมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเฮาเนาะบ่ลุยคิดว่ามันเป็นอันนั้นทุกคนจึงมักเอาเรื่องราวของท่านผู้ใหญ่ผู้ที่มีประสบการณ์มาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือดังเอ่อคือดังในหลายคลิปที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องได้มีความคิดเห็นใดทุกคนต่อกับเรื่องราวของเพื่อนที่ได้ว่ามาเนาะหรือว่ามีอันใดที่อยากจะเพิ่มเติมนอกจากสิ่งที่เพื่อนนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาให้บลุยรับรู้นำได้อีกเด้ออยู่ในใต้คลิปได้เนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย